เซเซ
เอาเสจังไหนบ่แม่นหมา
มึงมาเบาลวงเบาเลยจะมาโคโศก
เอาเขาให้มาเบาเนาะเฮ็ดจังไดซั่น
มึงใช้ผู้ตัวออกตีห้าพุตี
ออกจากนี่ล่ะ
ถ้าออกเอามาไล่กับพ่อแห้งแหม
เออหลายอยู่ดอก
กูละเงินไหลเรื่องไปทางล่างผู้น่ะผัวมึงถ่า10 กว่าคนผู้น่ะ
เอาผัวอยู่ไสน้องเข้าไปเทียบบ่ไปตัวผิดเด้อ
เอาก็ผัวตัวไม่ใช่ผู้ใส่เตรียมเต้นมึงแหม
บ่มีดอกผู้ชายจะได้สิมีผัวเป็นผู้ชายหาเว้าหามาเคลียร์กันเอาเองโลดหมู่เจ้า
จังไดสิว่าผู้ชายเต็มเต้นมันอยู่ฮะเนี่ย
เอากันยังว่ากะเทย โอ้ยมันบ่แม่นผู้ชายจากเม็ดได้มึงหูจักบ่
อีมาสร้างว่าเถอะ
จักสอกูมาเร็วๆมันจะบ่หอดโรงพยาบาลง่าย
เอามึงกระถากูได้เปียงอีจอยกูแห้งปวดขาเนี่ย
เอา มึงขึ้นยางคือจังไก่ง่วงแท้
อ้าวกูกับปวดขาเนาะกูกินตั้งแต่ต้มข้องไก่ไม่ยนกนั่นน่ะ
ปวดน่ะทั้งนางก็ได้กินเนี่ยเนาะ
สิแม่นที่ไหนบู
มึงไปสร้างซาดยังก็จะปวดขากระดอกกระเดียแท้
จ้า เบิ่งตั้งแต่นั้นเบี้ยงไส้กูเนี่ยเป็นตั้งแต่เหน็บซ่า
เอาอีขวามึงเด็กขัน
อีขวากูนี่เป็นเหน็บกาแฟ ขี้ตะแล่เหน็บตั้งแต่ขี้เต้าเหม็นตำดังอยู่ตึง
โอ้ศูนย์ร่วมความสกปรกข้างหน้ามึงเนาะ
เออแม่จังไหนมึงกระถากูนะอีเพื่อนรักจนมาเถ่าว่าแกปะนี่อามีตั้งแต่มึงนี่แหละเป็นเพื่อนรักกูนั่นน่ะ
เอาขันกูว่าควบมึงจะไปสิควบมึงเนาะอีหา
แน่ คันกูบ่เรียนน้ำมึงก็บ่มีไผเรียนน้ำกูคือกันนั่นล่ะ
โอ้ยนะแม่นหยางอีก ไปเร็วๆยางมาเร็วๆไปได้ลูกหัวพ่อด่างมึงน่ะนะ
อ้าวลูกกูเดียนก้อนนี่มันมาอยู่ตัว
เอามันมาอยู่มาจังไหน
มาก็บ่มาซื่อๆดิเอาเงินมาใส่ตีนใส่มือให้แม่น้ำตั้ง40,000 50,000เหลือตั้งแต่ทุ่มอยู่ใต้ห้านเดี๋ยวบ่ท่านเอามาให้
นั่นไอ้ว่าเขาบอกปานนั้นโอ้ยมึงกระไรเนาะ
เออ เป็นจังไหนลูกมึงมานี่
ลูกกูสองคนอีดาวน่ะ
เออไปคือได้ยินมาไปเรียนอยู่กรุงเทพกรุงไทยพูนบ่แม่นไปเป็นกะลีให้เขาเซิง
เป้าบาปลูกกูนับยันก้อนมันมาอยู่เอาเงินมาใส่มือให้กู20,000พุ่น
ป้า20,000พุ่นดี
เออปัจจุบันกูส่งเงินมัน30,000มึงว่าลูกกูเก่งบ่
จะมาสปอร์ตข้างนอกลูกมึงเก่งข้างนอก
เบิ่งกูจะโทรหามันเบิ่งมันไปใช้เม็ดนี้แต่มันสิมาบ่
เออโทรหามันดูมันสิมาบ่จังหน่อย
เกี่ยวของซอยกูว่า
เออ
ฮัลโหล ดาวบ่ลูกหลา
ค่ะคุณแม่ค่ะ
เออปิดเทอมแล้วลงมาเกี่ยวเขาซอยแม่เด้อ
โอเคค่ะแค่นี้นะคะ
เออกูเอาเงินก่อน
ไอ้สักทีนี้
หนูดาวเป็นลูกสาวผมจบจากม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่คุณแม่ค่ะและ ไทยนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย มาเรียนอยู่ในกรุงเทพ University ที่ทันสมัย ดาวสวยดาวเลิศดาวเด่นพอมาสวยทำอะไรก็เด่นก็เลยถูก present ให้เป็นดาวมหาลัยเพื่อนๆที่คณะชอบดาวสุดๆเลยอ่ะ คุณแม่แม่ดีกว่ากลับมาไปทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้านหนองใหญ่ ไปอยู่บ้านป่ากระดงดาวบอกตรงๆว่ามันไม่ใช่บ้านนอกขาดการพัฒนากินแต่ปลาร้าและหมูหมากาไก่ ชาวบ้านก็ได้การศึกษากินแต่ปลาไม่มีผักเชื่อไร กินกบกินอึ่งกินแย้แมงกินูนแมงกิโป่งหางแด้กินแม้แต่กุจีที่อยู่ในกองขี้ควายอีกินเข้าไปได้ยังไงอะแดก อะไรอะ หนุ่มๆ มีแต่ซุมโลโซมาแล้วข่าวแล้วโทรซิ่งมอเตอร์ไซค์ไม่เหมือนหนุ่มมอกรุงเทพขี่เบนซ์ขี่เชฟบีเอ็มรุ่นใหม่ ลูกทุ่งฟังไม่เป็นจริงๆ ดาวชอบสตริงโฟมนก็ใหม่ อยากไปเมืองทองธานี ดูอะคาเดมี่แฟนตาเซีย ก็มีแต่เสียงอีสานนกน้อยปล่อยไฟขับมอดลูกเพลงเนี้ยหมอลำหมอลำ
มึงมาพูดจักเนี่ยมวนดีอ่ะนี่ นะก็สิอดพอดอะไร
ดาวอย่าไปฟ้อน อย่าฟ้อนเหรอ ไม่ต้องฟ้อนหรอก อดไว้อย่าทำ อดเอานะ ฟ้อนรถ เซ็นทรัลโรบินสันเดอะมอลล์เซเว่นบิ๊กซีไม่มีที่บ้านหนองใหญ่ มีแต่ตลาดนัดของผมไร้รสนิยมดาวรับไม่ได้ เสื้อยืดตัว199ไม่รู้ว่าเขาใส่ได้ยังไง ไปเดินเล่นแถวเซ็นเตอร์พอยต์ต้องมาเดินต้อยๆไล่วัวไล่ควายคิดมาเศร้าใจหดสูคิดถึงสังคมหรูๆตอนที่ดาวเรียนอยู่เป็นสาวมหาลัยเจอสังคมบ้านนอกบ้านนอกอย่างเงี้ยเราปรับตัวไม่ทันนะ ใส่เกือบส้นสูงตกคณาหงายท้องดาวนั่งร้องไห้เสียต่ำสายเดี่ยวเกี่ยวข้าวไฟจนไฟเท่ายืนน้ำไหลไหลคุณแม่พานั่งรถอีแตนหัวฉันดับแดงกลับถึงบ้านเป็นไข้อยู่มหาลัยเป็นเชียร์ลีดเดอร์เป็นพริตตี้เป็นพรีเซนเตอร์ให้มันเป็น farmer ดาวว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของดาวเลยค่ะแม่ แม่ขาอยากกลับกรุงเทพคิดถึงเพื่อนๆที่มหาลัย หนูเบื่อบ้านนอกคอกนาอยากแยงปลาและกินโคนสาบควายดาวเบื่อชีวิตแบบที่อยากไปอยู่ city เป็นดาวมหาลัย อย่างหนูต้องอยู่กรุงเทพถึงจะตกคอนเซ็ปต์พี่ดาวบ้างไหมอะ
มึงจะไปตายใช้กับไปโลดถ้าไปเลี้ยงกับว่ามีประโยชน์ถ้ามาบ้านกับว่ามีประโยชน์จะไปใช้กับไปโลดกูกะลักบ่ได้ กูกะรับบ่ได้กูกะรับบ่ได้
คุณแม่
อีดาวมหาลัย
คุณแม่มาว่าดาวอย่างนี้ได้ไงคะ
อีดาวมหาลัยไง อีเซนเตอร์ไงหามึงไอ้กูเบิดมาแล้วมึงจะทงแล้ว
มันเสื่อมเสียเกียรติภูมิดาวมหาลัยนะคะคุณแม่ขา
เอากูว่าจะเชื่อมันไปกูว่าตีทีมึงตกข้างหน้ากูบนหัวมึงเหรอกูว่า
แม่ไม่เข้าใจดาวแม่ไม่เข้าใจความเป็นดาวมหาลัยแม่ไม่ใช่จะถีบแม่ไม่ใช่จะถีบออนไลน์กับเรื่องแบบนี้หรอก
นี่แต่กูจะถีบมึงอีดาวมหาลัยเมื่อนี่นะมึงจะเป็นดาวรุ่งพุ่งชูแม่นมึงหูจะว่าเหรอไปเถอะแม่ตายเถอะแม่ ตายเถอะแม่จีบเถอะแม่ แม่เถอะแม่ กูจะว่าได้เบิ่งเขาเดาขย้อนมึงละทุ่มหาเนี่ย
ซานเล้าบันเทิงศิลป์กับเราขอรักษาศิลปะของอีสาน คือตำนานศิลปิน